มาครับมาเพื่อนๆมาซ่อมลำโพง Hotrock Hotrock ผมไม่เคยซ่อมเลยลำโพงนี้ โอ้โห ซ่อมยังไงเนี่ย อาการลูกค้าบอกว่าอาการเปิดแล้วมันดับนะ มันดับนะ ด้านหลังของตู้เป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ไม่มีไฟเลย เดี๋ยวต้องเอา นี่นะครับนะ เสียบปลั๊กไฟนะครับ เสียบแล้วนะครับ อ๋อติดขึ้นมานะครับ ไม่น่าจะมีพลังงานจากแบตเตอรี่เหลือนะ ลูกค้าบอกมันดับนะครับ มันต้องเสียบไอ้ที่ชาร์จนี้ไว้ นะครับ เดี๋ยวเอาแฟลชไดรฟ์ใส่นะครับนะ โอ้ยไฟดิ้นเลย ในส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวลองถอดปลั๊กไฟนะครับ ถอดอะแดปเตอร์นะครับ ดับเลยนะครับ นั่นก็หมายความว่าในส่วนนี้แบตเตอรี่ไม่น่าจะมีไฟนะครับเพื่อน เรามาแกะดูนะครับ ดูแบตเตอรี่นะครับ ผมว่าแบตต้องหมดแน่ๆเลย ในส่วนของไอ้เจ้าอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับเพื่อนๆ ผมสันนิษฐานเบื้องต้นแล้วว่าน่าจะมีการดัดแปลงนะเพื่อนนะ แต่ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะดัดแปลงจริงหรือเปล่านะครับ ยากหลาย โอ้นะครับแบตเตอรี่เป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆครับ อยู่ตรงนี้เนาะ อยู่ในสีฟ้านี่เนาะ ทีนี้ผมก็คงจะต้อง ยังไงดีอะ แกะออกมาเปลี่ยนแบตเนาะ ไม่รู้สิ จะมาดีกว่านะ เอามาดูโกโก้เท่ๆหรือจะวัดไฟก่อน เดี๋ยวหมุนออกก่อนดีกว่าได้ค่อยวัดไฟยังไงก็น่าจะได้เปลี่ยนอยู่นะครับเพื่อนๆ แกะออกมาแล้วก็เป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าเราจะไปเปลี่ยนแบตเลยก็คงจะยังไม่ใช่ เราก็คงจะต้องวัดดูแรงดันจากแบตเตอรี่ก่อนครับนะ มีไหมล่ะนะครับ แบตเตอรี่เขาสองก้อนนี่อยู่ในนี้นี่สีฟ้าๆเนี่ยนะครับ มีไหมนะมีพลังงานไหมนะครับ โอ้มีพลังงานตั้ง5โวลต์เลยนะครับนะ มีพลังงานตั้ง5โวลต์นะ เมื่อหาแล้วก็3เลยนะ แล้วลองเสียบชาร์จนะครับ เสียบชาร์จนะครับ เสียบแล้วนะครับเพื่อนๆ เสียบชาร์จแล้วนะครับเพื่อนๆ ไฟจุดนี้จะขึ้นเป็นเท่าไหร่ครับ <laughs> เอาได้เท่าไหร่ครับ ได้ 8.5 โอ้โห นั่นก็หมายความว่าแรงดันไฟนะครับ จากอะแดปเตอร์ชาร์จผ่านตัวต้านทานผ่านอุปกรณ์การควบคุมการชาร์จอะไรต่างๆ ไฟมาโผล่ที่แบตเตอรี่ตรงนี้ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับในส่วนนี้ก็คงจะเป็นในส่วนของแบตเตอรี่นะครับที่มีปัญหานะครับ ฉะนั้นนะครับผมจะแกะแบตเตอรี่ตัวนี้ออกมานะครับ ก็ต้องแกะแล้วเนาะ ยังไงก็ต้องแกะอยู่แล้ว เพราะว่าจะนำพาไปสู่การเปลี่ยนแบตนะเพื่อนนี่ เขาก็แกะดูนะครับ อู้ อู้ โอ้ ตื่นเต้นเขาต้องตื่นเต้นโอ้โอ้โอ้ นี่ไง อู้ นี่ก็คือแบตเตอรี่นะครับ จำนวน2เซลล์นะครับเพื่อนๆแล้วก็มีแผงควบคุม การชาร์จแบตเตอรี่ควบคุมพลังงานจากแบตเตอรี่ BMS ก็อยู่นี่ ทีนี้ เสียบปลั๊กอยู่นะครับเวลานี้นะครับเดี๋ยวดูไฟนั้นเพื่อนนะ เสื่อมจริงเปล่า นี่นะครับ วัดไฟนะครับจุดนี้นะครับไฟที่มาจากตัวเครื่องนะครับนะ เห็นไหมครับเพื่อนได้ 8.4 ได้ 8.4 ทีนี้ เรารู้แล้วนะครับแรงดันไฟมาแล้วนะครับทีนี้เรามาดูว่า แบตตัวไหนมันเสื่อมนะทีนี้ เนาะแบตตัวไหนเรามาเสื่อม ทีนี้เราก็มาแกะ อยู่ด้านไหนนะ อยู่ด้านนี้นะอยู่ด้านนี้ แกะเอามาก่อนเนี่ยนะครับนะขั้วเขานะครับ ขั้วแบตเขาที่คิมก็แกะสองด้านละพูดถึง ต่อไปนะทีนี้เราก็มาวัดดูนะครับว่าก้อนไหนมันไม่มีไฟนะและก้อนไหนมีไฟนะเพื่อน ก้อนไหนที่มันมีไฟน้อยหน่อยนะตอนนั้นก็คงจะเสื่อมไปแล้ว เราก็คงจะต้องดำเนินการเปลี่ยนในก้อนนั้นออกไป เนี่ย นี่คือขั้วบวกว่านะมันจะเป็นกันๆอยู่เนี่ย ลบมันจะไม่มี ถ้าบวกมันจะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยลายๆกันๆอยู่เนี่ย ปานหัวก็เสีย มาดูครับ โอ้ย ก่อนไหนมีไฟเนาะวันนี้เนาะ ถอดปลั๊กก่อนนะไม่มีไฟมาแล้วนะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะถอดออกจากวงจรนี่ก็ได้นะครับถอดออกด้วยนั่นจะได้ ง่ายหน่อยนะครับ พอวัดดูนะครับแบตเตอรี่ตัวไหนมีไฟอ่ะ โอ้ตัวนี้ 1.2 เหรอ ตัวนี้เท่าไหร่อ่ะ โอ้ตัวนี้ 2.3 นะครับ ก็มันก็อ่อนทั้งสองก้อนนะพูดถึงนะแต่ว่าก้อนนี้เยอะกว่าก้อนนี้จะน้อยกว่านะพูดถึงนะ ไม่ได้งั้นนะฉะนั้นแล้วครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเปลี่ยนแบตครับ ช่างวิทย์จะเปลี่ยนก้อนไหน เปลี่ยน2ก้อนรถไอ้ เปลี่ยน2ก้อนเลยครับเปลี่ยนแบตครับเพื่อน นี่ก็คือแบตที่จะนำมาเปลี่ยนนะครับ แบตเดิมนะสีนี้นะตัวนี้นะครับตัวนี้มีตราอักษรบอกว่า 2,200 มิลลิแอมนะพอดีผมก็ ทำลายไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็น 18650 นะครับไซส์นี้นะ โวลต์ประจำตัว 3.7 นะครับ เป็นลิเธียมไอออน ก็จะเอาตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับเดี๋ยวผมคงจะต้องบรรจุใส่เข้าไปก่อน ถ้าไม่เช่นนั้นเนี่ยงานมันจะช้านะคาแต่โสอยู่เนี่ยเพื่อนก็ต้องดูด้วยนะว่าขั้วบวกมันอยู่ทางไหนเนี่ยมันจะเป็นลายๆกันๆอยู่นี่นี่ก็บวกนะ นี่ก็ลบนี่ก็ลบนี่ก็บวกนะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ เอาเทปเอาอะไรมาติดให้เรียบร้อย หมุนให้มันเรียบร้อย ติดเทปติดอะไรเข้าเรียบร้อยแล้วก็ ย้ายจุดต่ออะไรต่างๆเนี่ยเข้ามานี่อันนี้ก็มานี่อันนี้ก็เหมือนกันอย่างนี้ให้มันเรียบร้อยนะครับ ก็น่าจะมีแค่นั้นละอาจจะใช้วิธีการ ย้ำ อาร์คเอาหรือว่าเราจะทำการบัดกรีก็แพ้แต่แล้วแต่ในส่วนของการบัดกรีต้องเร็วหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราบัดกรีนาน โจหัวแรงไว้นานจนเกินไปความร้อนมันจะเข้าไปแล้วก็จะทำให้เซลล์ข้างในมันเสียหายได้ ก็คือต้องบัดกรีเหมือนกับไอ้บัดกรีแบตกระดุมเห็นไหมปั๊บปั๊บปั๊บ เหมือนคนชำนาญนะครับเพื่อนๆย้ายสายนะครับ มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับย้ายจุดต่อมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับติดเทปติดอะไรเรียบร้อยนะแล้วก็เอาตัวนี้ห่อเข้าไว้ นะครับ แล้วก็จะประกอบเข้าไปนะครับตัวนี้ก็ห่อกันกระแทกกันช็อตกันอะไรนะต่างๆนั่นแหละนะครับต่อสายเรียบร้อย ทีนี้ ก็มาลองดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆก็เป็นการเปิดลองอะไรปกตินั่นแหละนะครับนี่ไฟก็เข้าแล้ว โอ้ไฟดึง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 มันจะอ่อนบ้างไม่อ่อนบ้าง <laughs> เนี่ยมันจะอ่อนบ้างไม่อ่อนบ้างมันอยู่ในระหว่าง การที่แบตโลกับแบตที่จะเต็มมันก็โดดไปโดดมาเสียบชาร์จ เสียบชาร์จนะครับ ทีนี้ก็ ดำเนินการนะ เอา แฟลชไดรฟ์มาเสียบนะครับ นี่เสียบชาร์จนะครับเดี๋ยวนี้ ไฟชาร์จขึ้นไหม ก็ไปดัดแปลงซะจน <laughs> โอ้ยมันไฟชาร์จอยู่นู่นนะ เอาใหม่นะ เอาถอดก่อนดีกว่า ถอดที่ชาร์จออกนะครับ ก็ใช้ได้นะครับในส่วนนี้ก็คือนี่ก็คือการที่แบตเสื่อมแล้วก็ทำการเปลี่ยนแบตเปลี่ยนทั้งสองก้อนเลย นะครับก็เนื่องจากว่า เสื่อมแล้วนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมก็คงจะต้องประกอบเข้าไปนะแล้วก็จะติดกาวตรงนี้ให้ลูกค้าอยู่นะครับเห็นเขา ดัดแปลงตรงนี้มานะ ต้องแกะตัวนี้ออกมานะฮะ คือแบบนี้ไม่ได้นะมันไม่ได้หรอกแบบนี้นะครับ ก็คือ มันต้องล็อกสายด้วยนะถ้าจะเกิดว่าจะดัดแปลงนะครับพูดถึงนะอย่างเงี้ยมันไม่ได้ล็อกสายนะครับเพียงแต่เอากาวมาติดไว้นะมันต้องล็อกสายด้านในด้วยนะครับเห็นไหม นะครับถ้าเป็นแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะขาดนะครับก็คงจะต้องดำเนินการนะครับเพื่อนๆครับ ทำใหม่เนาะตรงนี้เนาะ ในส่วนนี้ใส่แจ็คนะครับเพื่อนๆใส่แจ็คเนาะ ไม่ได้ต่อสายแล้วนะครับเพราะว่า เกิดลูกค้าอยากจะถอดหม้อแปลงชาร์จออกไปใช้งานครับ นี่ก็ไฟแสดงการชาร์จนะครับ ในส่วนของแบตก็อยู่แบบนี้ก็แน่นแล้วล่ะตัวนี้ก็ลองอย่างนี้ก็พอแล้วแน่นแล้วเทปนี้ก็แน่นแล้วหนาแล้ว นะครับ ก็ใช้งานได้แล้วล่ะนะครับ นี่ก็คืออาการของแบตเสื่อมนะเพื่อนๆ แบตเสื่อม ถ้าแบตเสื่อมเนี่ยเขาก็จะดับแบบนี้ล่ะนะครับเดี๋ยวถอดปลั๊กนะครับเนี่ยตอนนี้ปิดสวิตช์อยู่ถอดปลั๊กหยุดชาร์จไหมหยุดชาร์จนะครับ หม้อแปลงชาร์จ9โวลต์นะครับ เสียบปลั๊ก รอชาร์จนะครับถูกต้องแล้วนะครับ แล้วทีนี้ก็ลองเครื่องนะ ก็ค่อยหมุนเข้าไปอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวลองเครื่องครับ ดังไหม ใช้งานได้ครับคลิปนี้จะต้องมีผู้ให้ความคิดเห็นมาแน่ๆนะดราม่า อาจจะมีดราม่าเรื่องแบตเตอรี่อะไรเงี้ยนะว่าทำไมผมไม่กระตุ้นแบตอะไรเงี้ยนะ ก็อาจจะมีมาละ นะครับเอาเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังในส่วนของ พูดคุยนะครับ ในส่วนนี้ก็เวลามัน ไปเยอะแล้วนะครับ ก็คงประกอบนะครับทีนี้ เสร็จแล้วก็คงจะต้องจากไปนั่นเพื่อนนะ ตัวนี้รุ่นเขาก็ไม่รู้รุ่นอะไรนะ ไม่เห็นเลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆ Hotrock สวัสดีครับ